ปล่อยวางยังไงถ้าใจยังกลัว เพราะเราก็รู้ใช่ไหมว่าเราไม่ควรจะไปยึด แต่บางทีมันก็ยังคิดวนๆซ้ำๆ อยากปล่อยแล้วแต่สมองมันไม่ยอมหยุดคิดสักที ใครเป็นแบบนี้บ้าง รู้ว่ากลัวแหละ แต่ว่าถามตัวเองจริงๆว่ากลัวอะไรเนี่ย หาคำตอบไม่เจอ เหมือนมันมีควันดำๆอะไรอยู่ในใจ แต่มันหาคำอธิบายไม่ได้ จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่แบบมันหาคำตอบไม่ได้ มันหนักกว่าความกลัวอีก มันเหมือนกลัวซ้อนเข้าไปอีกอะ แล้วใครบ้างที่พยายามใช้เหตุผลเพื่อปล่อย แต่แม่งยิ่งคิดมันก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งดึงก็ยิ่งลึกลงไปอีก แล้วใครเนี่ยที่กลัวว่าถ้าปล่อยวางแล้วมันจะพัง ใครเป็นแบบนี้บ้าง วันนี้บ๊อบบี้จะพาทุกคนไปปลดล็อกความกลัวกัน มาปลดล็อกด้วยการตื่นรู้ ทุกคนจะปลดล็อกความกลัวได้ภายในคืนนี้ เมื่อสองปีที่แล้วบ๊อบบี้เป็นคนนั้นเลย พยายามควบคุมทุกอย่าง ควบคุมลูกน้อง ควบคุมแผนงานทุกอย่างต้องเป๊ะ ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ เพราะมันเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะเฝ้ามองดูมัน มันปล่อยไม่ได้ ปล่อยแล้วเหมือนยอมแพ้เลยอีกอันนึงนะ ถ้าปล่อยแล้วรู้สึกว่าไม่มีคุณค่า เออ อันนี้หนัก แล้วทำยังไง บ๊อบบี้เล่าในฐานะเป็นคนที่เคยกลัวมากที่สุดในโลก บ๊อบบี้บอกได้เลย นอนคนเดียวไม่ได้ ไปกินข้าวคนเดียวไม่ได้ กลัวแม้กระทั่งความคิดของตัวเอง แทนที่จะอ่อนโยนกับตัวเอง กับด่าตัวเองว่าทำไมไม่ปล่อยสักทีวะ แต่ความจริงแล้วเราต้องวางก่อน ความกลัวถึงจะหายได้ ขีดเส้นใต้นะเราต้องวางใจให้ได้ก่อน ความกลัวมันถึงจะหายไป พอความกลัวหายเราวางใจได้ ความกลัวหาย ความสำเร็จอะไรต่างๆมันจะเข้ามาโดยอัตโนมัติ บ๊อบบี้สัญญาเลย บ๊อบบี้สัญญาว่าเมื่อไหร่ที่คุณวางใจได้ ความกลัวคุณจะหายไป พอความกลัวคุณหายไป เสร็จปุ๊บ ทุกอย่างที่คุณปรารถนาจะเกิดขึ้น และถ้าใครชอบแบบนี้และอยากรู้แบบลึกๆอยากรู้แบบเข้าใจแล้วบ๊อบบี้พาไปปลดล็อกแปดกุญแจ เปิดทางสู่ความมั่งคั่ง อันนี้เป็น Audio Book และเป็น E-book ให้ด้วยนะคะ Audio Book และ E-book เป็นผลงานชิ้นแรกของบ๊อบบี้ จะพาทุกคนไปตื่นรู้เรื่องนี้ ตื่นรู้เรื่องนี้ความสำเร็จเข้ามา ความมั่งคั่งเข้ามา การทำธุรกิจ การทำแบรนด์ การใช้ เอ ไอ ทุกอย่างมันจะส่งกัน มันจะส่งผลต่อธุรกิจ จะส่งผลต่อแบรนด์คุณ จะส่งผลต่อการทำออนไลน์ของคุณ จะส่งผลต่อการใช้ เอ ไอ จะส่งผลต่อวิธีการอะไรต่างๆ จะเข้ามาหาคุณแบบง่ายดายโดยที่คุณอยู่เฉยๆ เงินก็ไหลเข้า ถ้าคุณปลดล็อกแปดกุญแจนี้สู่ความมั่งคั่งนี้ สนใจนะคะ พิมพ์แปดกุญแจเข้ามาใน ไลน์ แอดนะคะ แอท ไซ เค อาร์ ยู บี โอ บี บี วาย สำหรับวันนี้บ๊อบบี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย